เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย มื้อนี้เอาเต่ามาปล่อย เอาเต่ามาปล่อย เต่าใหญ่เด้อจ้ะ ซ้ำผีซ้ำผีเขาเอาไปถวายอยู่วัด บาดนี้พออยู่วัดน่ะสถานที่ในการเลี้ยงหรือว่าสถานที่ในการอยู่ของเต่าน่ะมันบ่เหมาะสม ก็เลยพาเต่ามาปล่อยบึงปล่อยหนองที่มันมันเหมาะสมกับระบบนิเวศ ระบบเอ่อเหมาะสมกับชีวิตของเขา เหตุฉะนั้นก็เลยอยากฝากญาติโยมทั้งหลายผู้ที่เอาสัตว์ไปปล่อยหรือว่าสิเอาอ่าปล่อยสัตว์ต่างๆ ขอให้เลือกสถานที่ให้ดีๆอย่าคิดตื้นเด้อจ้ะ ให้คิดเลิกๆ ให้คิดถึงใจเขาใจเฮา ถ้าเฮาเอาไปปล่อยในสถานที่อาจจะปลอดภัยในความคิดของเฮาแหละ แต่เขาสิกินหยัง เขาสิอยู่จั่งใด เขาสิมีความสุขบ่ สู่แล้วก็เหมือนกับอุปมาอุปไมยเหมือนกับเฮาขังนกในกรงทอง ต่อให้อยู่กรงทอง มีอาหาร มีน้ำครบอุดมสมบูรณ์ แต่ชีวิตบ่มีความอิสระ การปล่อยสัตว์ก็คือกัน ให้เฮาพินิจพิจารณาดีๆ หม้องใดเขาสิอยู่แล้วมีความสุข เขาสิมีอยู่มีกิน อยู่อย่างมีความสุขในธรรมชาติของเขา ให้เอาไปปล่อยหม้องหั้นเด้อจ้ะ แล้วก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่ง ถ้าสัตว์ที่มันอยู่ตามธรรมชาติแล้ว ถ้าไม่ คือเฮาบ่ควรที่จะไปจับมาแล้วโอ๊ยเอาไปปล่อยวัด อันนั้นยิ่งไม่ควรใหญ่เลย ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาน่ะดีที่สุด ฝากเอาไว้ ฝากทุกคนให้ได้คิดและพิจารณา การปล่อยสัตว์ดีจ้ะ การปล่อยสัตว์นั้นดี แต่ต้องประกอบไปด้วยปัญญาด้วย คิดถึงใจเขาใจเราไว้ให้มากๆ เฮาปล่อยเขาแล้ว เขาสิมีอยู่มีกินบ่ เฮาปล่อยเขาไปแล้ว เขาสิมีความสุขบ่ จงคิดให้มากๆ แล้วนำชีวิตของสัตว์เหล่านั้นไปปล่อยในสถานที่เหมาะ ในสถานที่ควร แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าเราปล่อยไปแล้ว เกิดเขาโดนจับได้ หรือว่าโดนทำร้าย หรือว่าโดนยังไง อันนั้นเป็นชีวิตของเขา มันหลังจากที่เราปล่อยไปแล้ว เขาจะดูแลชีวิตของเขาเอง ฝากไว้ให้คิด ฝากไว้ทุกคนได้พิจารณา แท้ผู้ใดเอาหมาเอาแมวไปปล่อยวัดนั่น อย่าสิเอาไปเด้อจ้า เพิ่นก็อึดหม่องเลี้ยง เพิ่นก็ โอ้ย จะแม่นข้อยละเงิด คันบ่เลี้ยงมันก็จักสิเอามาเฮ็ดหยัง อย่าสิไปปล่อยวัด มันบ่คือดอก อันนี้บัดนี้เป็นหยังจั่งคือบ่เห็นรูปเต่าว่าซั่น <laughs> พอดีเอามาปล่อย <laughs> บ่อยจับลงอะนะ บ่อยลงเอาครูบาอันนั้นถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโออันนั้นบ่ทันได้ถ่ายจ้อยเต่าแล่นขาดลาดลงน้ำพู้นนะ มันคือสิมักมันบัดพอพอมันลงไปในน้ำปุ๊บ มันก็มุดๆๆเสร็จแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็หันหน้า หันหน้ามาแนมมาแนมพวกเฮาที่มาปล่อย เสร็จแล้วมันก็มุดน้ำไปเลย อันนี้บ่แม่นบักหอยปล่อยเด้บักหอยตาย อันนี้ก็สิปล่อยคือกัน ปล่อยลงน้ำพู้น ไปจ้า เมือ